สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม T S Mobile นะครับ ตามที่เพื่อนๆอาจจะทราบกันแล้ว เมื่อวานตัว ที เอส เนี่ยมีอัปเดตใหญ่ครั้งที่สองของเดือนมีนาคมเข้ามาครับ หลักๆเลยจะมีกิจกรรมโหวตสาวงาม กิจกรรมฉลองครบรอบบริษัท แล้วก็ NPC แลกแร่ครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวไฮไลท์ตัวภาพรวมกันก่อน เสร็จแล้วค่อยไปดูรายละเอียดทีละส่วนกันนะครับ เริ่มมาตัวไฮไลท์ของ patch นี้ก็จะมีตามที่เจบอกไปครับ ก็คือมี NPC แลกแร่โหวตสาวงาม กิจกรรมฉลองมังกรเทพ ฉลองมังกรเทพที่ว่าก็จะเป็นฉลองวันครบรอบบริษัท Chinese Gamer นี่แหละครับ บริษัทที่ทำเกม ที เอส เสร็จแล้วนะครับก็มาเริ่มกันเลย เลื่อนลงมาเลยนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของ NPC แลกแร่ครับ อันนี้เขาก็บอกวิธีการไปนะครับ เราวาร์ปมาที่เมือง สามสิบสอง เสร็จแล้วก็เข้าวาร์ปตรงนี้ไป จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ พ่อค้าหินแร่ NPC แลกแร่สำคัญยังไง สำคัญเพราะว่ามันจะใช้ในการทำ quest หน้ากากลิงครับ หรือว่าตัวหมวกทองพิชิตฟ้า ก็ถือว่าเป็นของสวมใส่ส่วนหัว top ๆของสายตีเลยครับ ได้ในส่วนของพลังโจมตีด้วย ว่องไวด้วย แล้วก็อัตราการเกิด critical ด้วยครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ที่มันสำคัญเพราะว่า quest หน้ากากลิงเนี่ยยังเป็น quest ทางผ่านไปทำไอตัว quest ดาบผ่าสวรรค์อัปเกรดด้วยครับ ก็จะเป็นรูปบริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นอาวุธเทพๆของสายตีอีกเหมือนกัน คือมันอาจจะเปอร์เซ็นต์ติด critical น้อยกว่าตัวดาบกำเจ้านะครับ จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า status อื่นมันเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยครับ ก็คือมีแบบบวกเลือด แปด ด้วย แล้วก็มีบวกพลังโจมตี ห้าสิบ กว่าด้วย เสร็จแล้วส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นโปรโมชั่น สิบสอง วันครับอันจริงๆไม่ใช่โปรโมชั่นสิ ต้องบอกว่าเป็นตัวแพ็กเกจ สิบสี่ วันนะครับ ก็คือพอซื้อไปเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ของตามนี้ครับ วันแรก วันที่สอง วันที่สาม ไล่ไป ซึ่งรอบนี้ที่เขาเอาขึ้นมาเป็นไฮไลท์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างถูกของเขานะครับ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียว วันที่คุ้มๆจะเป็นวันหัวแถวกับวันท้ายแถวเนี่ยครับ ก็คือจะเป็นวันนี้วันที่หนึ่ง เจ็ด แปด แล้วก็สิบสี่ ได้เป็นนี่นะครับ ขนนกบวกห้า ห้าชิ้น ขนนกบวกเจ็ด สามชิ้น น้ำแข็งบวกสิบ แล้วก็ตัวกระจกรีแฟชั่นครับอันนี้ส่วนตัวเจว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็แนะนำเลย ตัวเจก็ซื้อไปแล้วเหมือนกัน ที่ว่าดีสุดเลยก็น่าจะเป็นตัวขนนกนี่แหละครับ ขนนกบวกเจ็ด สามเส้นด้วย ถัดมานะครับ ก็เป็นตัวกิจกรรมงานฉลองมังกรเทพครับ ก็อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดพูดถึงในส่วนถัดไปนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของขุนพลมอครับ ตาแก่ยายแก่ อันนี้คือเขาบอกว่ามี skill ประสานด้วยนะครับ ซึ่งนอกจาก skill ประสานแล้วเนี่ย ตัวตาแก่ยายแก่นะครับ จุติสองก็เข้าเกมแล้วเหมือนกัน อันนี้คือเข้ามาอยู่ในเตาเลยนะครับ ทั้งเตาทองแล้วก็เตาธรรมดาด้วยแต่ว่ามันจะเป็นแบบเข้ามาในระยะเวลาจำกัดเนี่ยครับ ใครอยากได้ก็ต้องรีบรีหาช่วงนี้ อย่างตาแก่ก็ปกติเก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ ไวหน้าจุติสองเลเวลหนึ่งเนี่ยทะลุไปหนึ่งร้อยเก้าเลยนะครับ หรือว่าอย่างตัวยายแก่เองตอนจุติหนึ่ง status ถือว่าดูไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ พอจุติสองมาเนี่ยก็ถือว่าอัพขึ้นมาเยอะเลย เลื่อนลงมาดูต่อนะครับ ดาวขุนพลใหม่ ก็ตะกี้ตามที่บอกไปครับ มีดาวตาแก่ยายแก่เข้ามานะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเจมีไปดูมาให้แล้วครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเฉยๆครับ ก็ตัวที่ไฮไลท์ก็คงจะมีแค่ตาแก่ยายแก่นี่แหละครับรอบนี้ แล้วก็ตามที่บอกไปนะครับ อยู่ในเตาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมแค่นั้นเอง เสร็จแล้วถัดมานะครับ ก็เป็นกิจกรรมโหวตสาวงาม อันนี้เดี๋ยวอธิบายในส่วนถัดไปเหมือนกันครับ ถัดมานะครับในส่วนของ item shop ก็เป็นของเก่าเอามารีขายใหม่ครับ แต่ว่าเวลาเอามาขายใหม่เนี่ยก็จะดีอย่างครับ ก็คือราคาจะลดลงไปด้วยจาก ยี่สิบเก้า หรือ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีพวกกล่องใหม่ต่างๆ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูในเกมนะครับ อ่ะก็ได้เป็นถุงเก่ามาลดราคานะครับ ก็จะมีแฟชั่นสองตัวเป็นสายเหล็ก แล้วก็นินจาครับ แล้วก็สัตว์ขี่เนี่ยจะมีตัวหนึ่งเป็นจิ้งจอกเก้าหาง เดี๋ยวพาไปดูไวๆนะครับ จิ้งจอกเก้าหางจะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็แฟชั่นเซตนินจา หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อ่ะตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สายเหล็ก อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นกล่องเดิมเลย โอกาสการออกก็ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ สายเหล็กก็จะเป็นตัวนี้ เสร็จแล้วเราไปดูตัวกล่องใหม่กันบ้างครับ จะอยู่บริเวณด้านบนเลยนะครับ อันนี้ของใหม่ใช่ไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เซตวันเกิด หลักๆกล่องพวกนี้เนี่ยคือเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อตัวกล่องนั้นเลยครับ สมมุติอยากได้เทพโชคลาภก็กล่องนี้ อยากได้เหรียญสุขสันต์ก็กล่องนี้ อยากได้ยาเปลี่ยนกระดูกก็กล่องนี้ ราคามันจะถือว่าใกล้ๆเดิมเลยครับ พอเรากดขึ้นมาเนี่ยครับ ยาเปลี่ยนกระดูกอันนึง ห้าสิบเก้า ตำลึง แต่ว่ามันจะพิเศษหน่อยก็คือทุกสามตำลึงในการซื้อเนี่ยครับ มันจะแถมตัวนี้ด้วยครับ กล่องของขวัญสีแดง ซึ่งเดี๋ยวจะสามารถเอาไปใช้ในการแลกของต่อได้อีกทอดนึง เดี๋ยวพาไปดูกล่องไวๆอีกสักนิดนึงละกันครับ ก็คือตามที่บอกไปว่าอยากได้อะไรก็เอาตามนั้นเลยนะครับ อย่างนี้ครับตาลเชิญก็เก้าตำลึงใช่ไหมครับ ได้ตัวนี้เหมือนเดิมถุงนำโชคตาลเชิญ หรือว่าอย่างตัวนี้ครับเทพโชคลาภ อ่ะก็ประมาณนี้ คือหลักๆเหมือนซื้อของที่เราต้องการเนี่ยครับ แล้วก็ได้ของแถมมาด้วย ซึ่งกล่องแดงที่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าสามารถแลกของเทพๆเนี่ยได้หลายชิ้นเหมือนกัน อย่างตัวแรกนะครับ สี่พัน กล่องสามารถแลกยันตีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ อันนี้คือได้ถึงบวก สิบห้า เลยนะครับ โหดมากๆ แล้วก็ของอื่นๆก็ถือว่าจำเป็นอยู่ครับ รีเตาทอง ขนนก หินตีบวกพวกนี้เราได้ใช้อยู่แล้ว รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ มุกต้านสถานะ แล้วก็สุดท้ายครับที่ไฮไลท์ไม่แพ้กัน จะเป็นตัวนี้นะครับ หอกการ์ดยิ่งแก่ยิ่งแกร่ง ก็คือจะได้การ์ดตัวเซตตาแก่ยายแก่มาเนี่ยแหละครับ ซึ่งตัวนี้เลเวลแรกนะครับ ก็จะได้โจมตีสอง ปัญญาสอง แล้วก็ว่องไวสอง เสร็จแล้วปัญญากับโจมตีเนี่ยครับ เพิ่มเวลละสอง แล้วก็ว่องไวเพิ่มเวลละหนึ่ง สมมติใครทำเลเวลสิบได้นะครับ ก็จะได้แบบปัญญายี่สิบ โจมตียี่สิบ แล้วก็ไวสิบกว่า ก็ถือว่าเทพมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วไฮไลท์ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็มีกิจกรรมล็อกอินรายวันด้วยครับ สะสมสิบวัน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแจกเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างวันที่สาม วันที่หกเนี่ยครับ มีแจกกล่องยาเซียนขุนพลด้วย แล้วก็วันที่สิบเนี่ยครับ ไฮไลท์สุดเลยมีน้ำหยกด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละกิจกรรมต่อกัน ก็เดี๋ยวเริ่มจากกิจกรรมตัวโหวตสาวงามก่อนนะครับ เริ่มมานะครับ เราอยู่ในหน้าปกติของตัวเกมใช่ไหมครับ มาที่บริเวณขวาบน ตัวนี้นะครับ สนับสนุน ก็เดี๋ยวเจขอเล่ารายละเอียดของกิจกรรมนี้สั้นๆก่อนนิดนึงละกันนะครับเผื่อสำหรับใครที่ไม่ได้ตามมา ก็คือตัวเกมเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ผู้เล่นหญิงนะครับสามารถส่งประกวดได้ สมมติส่งประกวดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราที่เป็นผู้เล่นคนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้ประกวดกับเขานะครับก็สามารถโหวตคนที่เราชอบได้ คนโหวตก็ได้ของแล้วก็ถ้าเกิดคนที่ส่งประกวดเนี่ยเขาได้ติดอันดับนะครับเขาก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมไปด้วย อย่างของเราเนี่ยแค่เรากดลงคะแนนครั้งแรกเราก็ได้ของมาแล้วนะครับจะเป็นปัตโตยาวสามวันแล้วก็กล่องฝึกวิชาสามกล่อง อันนี้เดี๋ยวเจพาไปดูแว็บหนึ่งละกันครับก็คือเราสามารถกดดูจากตรงนี้ได้เลยครับเลื่อนไปเรื่อยๆ เราถูกใจคนไหนก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติเรามีเบอร์ในดวงใจอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถกดหาเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับก็สมมุติเราสนใจคนไหนจะโหวตคนไหนนะครับก็คลิกเข้าไปอย่างนี้สมมุติเจคลิกอันนี้ละกัน เขาก็จะมีแนะนำตัวอยู่ข้างในนะครับรวมถึงรูปโปรไฟล์ข้างในเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันเราก็สามารถกดโหวตตรงนี้ได้เลยครับช่วยสนับสนุนนางมันก็จะมีโชว์ขึ้นมานะครับว่าเราโหวตให้คนนี้ไปแล้วเนี่ยกี่ครั้งที่มันขึ้นครั้งเนี่ยเพราะว่าเราสามารถโหวตให้คนเดิมเนี่ยมากกว่าหนึ่งครั้งได้ด้วยนะครับ แล้วการโหวตต้องใช้เงื่อนไขยังไงก็คือจะต้องใช้เทมในการโหวตครับใช้แค่สองตัวนี้เลยจะมีตัวนี้นะครับธงศิษย์พี่หญิงกับตัวนี้ครับแท่งไฟเชียร์ศิษย์พี่หญิงซึ่งใช้แค่อันใดหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีครบทั้งสองอันอย่างอันบนนะครับที่เป็นป้ายธงตัวนี้นะครับจะได้จากการเติมเงินครับก็เนี่ยครับเขาบอกว่าการซื้อตำลึงทองนะครับสิบตำลึงทองจะได้รับมาหนึ่งธงโดยที่นี้จะไม่นับพวกโบนัสโปรโมชั่นต่างๆนะครับอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติเติมช่วงคูณสองนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าอ่ะไม่ใช่สิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มก็คือได้มาสิบห้าธงเนี้ยครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นแท่งเชียร์นี้ก็จะหาง่ายหน่อย ตัวนี้นะครับอันนี้จะไม่ใช่เป็นเติมเงินละ ก็จะมีจากเนี้ยครับส่งมาทางจดหมายหรือว่าเราไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับไป พี วี พี ไปลุยสี่สิบด่านไปตี World Boss เนี่ยครับก็ได้มาเหมือนกันรวมถึงมีกิจกรรมใช้จ่ายในเกมด้วยนะครับครบห้าร้อยตำลึงทองก็ได้มาอีกสองอัน ก็ประมาณนี้ครับสมมติรักใครชอบใครเป็นพิเศษนะครับก็โหวตเยอะๆได้เสร็จแล้วมันจะมีรางวัลพิเศษด้วยครับ ตรงนี้นะครับรางวัลพิเศษสำหรับผู้โหวตสูงสุดสิบอันดับแรกของสาวงามติดอันดับหนึ่งถึงสิบอันนี้ตอนแรกจะอ่านแล้วงงๆครับแต่สรุปใจความได้ประมาณว่าสมมุติคนที่เราโหวตนะครับติด top สิบแล้วตัวเราเองเนี่ยก็ติดอันดับ top สิบของคนนั้นๆด้วยเราจะได้ตัวนี้มาครับฉายาพิเศษกองทหารศิษย์พี่หญิง ซึ่งฉายาที่ว่าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับส่วนตัวเจว่าเท่มากเลยนะครับเหมือนอารมณ์ใครเคยอ่านบีเนี่ยจะเหมือนแบบเซมบงซากุระครับของเบียคุยะอย่างเฟี้ยวเลยครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวกิจกรรมมังกรเทพหรือว่ากิจกรรมฉลองครบรอบบริษัทเขานะครับก็จะแบ่งเป็นหลายกิจกรรมย่อยเลยครับเรามาค่อยๆไล่ดูกัน ตัวแรกนะครับจะเป็นภารกิจรายวันให้ทำครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเจตัดไปในเกมแล้วกันนะครับน่าจะดูเข้าใจง่ายกว่า พอเข้ามาอยู่ในหน้าต่างเกมแล้วนะครับก็เหมือนเดิมว่าเปิดเมนูขวาล่างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับกิจกรรม แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยครับ ตัวนี้นะครับงานฉลองวันเกิดมังกรเทพ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีสองกิจกรรมใช่ไหมครับงานฉลองวันเกิดมังกรเทพกับฉลองครบรอบปีของ Chinese Gamer ตัวที่เราต้องทำภารกิจจริงๆก็จะเป็นแค่ตัวบนเลยครับงานฉลองวันเกิดมังกรเทพเราดูของรางวัลกันก่อนสักนิดนึงละกันครับก็คือทำ quest มาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้พวกลูกท้อมาครับสองแบบลูกท้อใหญ่กับลูกท้อเล็กนะครับลูกท้อใหญ่นี่คือได้วันละชิ้นแล้วก็ลูกท้อเล็กเนี่ยครับวันละสิบชิ้นของที่ได้ก็จะเป็นตามนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับได้ตัวกล่องแดงเนี่ยในระดับที่เยอะโอเคเลยแล้วมันได้เทมสองชิ้นด้วยครับก็คืออีกชิ้นนึงเนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบเทพตาคูนอะไรพวกนี้เราก็ได้ใช้ แล้วก็กล่องเล็กนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีไม่แพ้กันเลยครับมีทั้งสุ่มทองด้วยสุ่มกล่องแดงด้วย และที่สำคัญคือภารกิจถือว่าทำง่ายมากเลยครับ เราก็กดตรงนี้เลยครับรีบไปทันทีมันจะโผล่มาแบบนี้ใช่ไหมครับก็ให้เราเดินหามอนครับเนี่ยครับที่มีคนเขาเดินเพียบเลย เดินหามอนแล้วก็ตีมอน drop เกล็ดมังกรจากตัว monster แค่นั้นเลยครับเดี๋ยวเจลองเดินให้ดูแป๊บหนึ่งนะ อ่าเนี่ยครับมังกรมันก็จะเป็นตัวนี้เลยครับงูมังกรเลเวลหกสิบแล้วก็เลือดไม่เยอะเลยครับแล้วก็ตีไป อ่าแค่นี้เองครับเนี่ยได้เกล็ดมังกรมาแล้วเดี๋ยวเจกดให้ดูนะครับในช่องอุปกรณ์ อยู่ด้านล่างนะ มันจะเป็นตัวนี้เลยครับเกล็ดงูมังกรก็ใช้วันละสิบชิ้นนะครับซึ่งเอาจริงๆสิบชิ้นเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากหาแบบรวบยอดเลยนะครับก็หาไปแบบหนึ่งร้อยสามสิบอันหนึ่งร้อยสี่สิบอันแบบนี้เลยก็ได้วันหลังๆจะได้มาถึงแล้วแบบส่ง quest ไปเลยครับไม่ต้องมานั่งหาเกล็ดงูมังกรใหม่ ซึ่งพอเราครบแล้วนะครับก็คุยกับตัวนี้เลยครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็นี่แค่นี้เลยครับมันก็จะให้ตัวลูกท้อเรามาเนี่ยครับลูกท้อไหลลงมา เข้าไปดูในตัวต่อนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับหนึ่งชิ้นใหญ่กับสิบชิ้นเล็กแค่นี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับก็แน่นอนว่ากิจกรรมยังไม่หมดแค่นั้นครับจะมีแบบ อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยวันหยุดสุดสนุกก็คืออย่างเสาร์อาทิตย์นะครับที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ รวมถึงอย่างไอตัวดันต่างมิตินะครับที่เราใช้ในการหาขนนกหาหินเนี่ยก็ระยะเวลาสองเท่านะครับวันหนึ่งปกติหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสองชั่วโมงใช่ไหมครับก็เป็นสี่ชั่วโมงแล้ว เสร็จแล้วนะครับก็มี drop item ด้วย ก็คือพอตีมอนทั่วไปบอททั่วไปเนี่ยจะมีโอกาสได้ item นี้นะครับเค้กฉลองครบปีเติม เอช พี เอส พี เต็มแล้วก็ตัวนี้ครับใบอวยพร ใบอวยพรก็สามารถแลก item ได้ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมีปาโต้ยาวด้วยนะครับหนึ่งวัน แล้วก็ของอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นของที่เราต้องใช้แน่ๆเช่นอย่างเนี้ยครับเทพโชคลาภเอ่ย ตาลเชิญเอ่ยลีเตาทองเอ่ยพวกเนี้ยครับ แล้วก็ที่ส่วนตัวเจว่าไฮไลท์เลยนะครับส่วนตัวเจจะแลกเหมือนกันก็คือจะมีน้ำหยกด้วยครับมีทั้งน้ำหยก เอช พี แล้วก็ เอส พี เลยเสร็จแล้วนะครับเราเลื่อนลงมาดูต่อภารกิจ drop พิเศษนะครับก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเวลาเราลง dungeon เดี่ยวนะครับหรือว่า dungeon หลายคนก็ตามได้ตัวการ์ดอวยพรเนี่ยครับใบสีฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยเป็นพิเศษ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวกล่องของขวัญอันนี้ก็ตามที่อธิบายไปแล้วครับว่าซื้อกล่องพวกนี้เนี่ยได้กล่องแดงแถมมานะกล่องแดงก็ไปใช้แลกของได้ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนะครับเรื่องของโปรโมชั่นเดี๋ยวรอบนี้ขอพูดถึงเฉพาะส่วนที่เจว่าเจ๋งๆแล้วกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นแพ็คสิบสี่วันเลยครับ ตัวนี้นะครับที่มีพูดถึงไปแล้วก็นี้มาพูดซ้ำอีกทีนึงเพราะว่ามันเจ๋งจริงๆครับอยากจะแนะนำจริงๆตัวนี้ บัตรแลกใช้จ่ายนะครับรอบนี้ก็ถือว่าแลกของใช้ได้เหมือนกันก็คือจะมีเนี่ยครับห้าใบแลกกล่องน้ำหยกได้ด้วยหรือว่าสามใบนะครับแลกกล่องยาเซียนได้แล้วก็ของหนึ่งร้อยยี่สิบเองก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับใช้แค่เก้าใบเองด้วยถือว่าไม่เยอะเลยนะแล้วก็เนี่ยครับสามารถแลกได้สองครั้ง กาชาห้าสิบบาทนะครับก็ถือว่าไม่แย่เหมือนกันเพราะว่าอย่างรอบเนี้ยครับไข่ธรรมดานะครับไข่สีฟ้าเนี่ยก็จะมีพวกแบบยานเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนอาชีพแล้วก็สวรรค์อวยพรด้วย และอย่างไข่แลนะครับก็จะมีน้ำแข็งบวกสิบใช่ไหมครับ บัตรเลือกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็สัตว์ขี่ใหม่ครับที่เป็นมังกรไฟ อันนี้ส่วนตัวเจชอบตัวนี้มากเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นชอบเหมือนกันหรือเปล่านะแล้วก็เหมือนเดิมครับการันตีร้อยครั้งนะครับมีน้ำแข็งบวกสิบสองด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม